จริงๆ sex toy ก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งเนาะก็อย่างนี้ครับถามว่าอันตรายไหมการใช้ sex toy เนี่ยจริงๆถ้าใช้ถูกวิธีแล้วก็ดูแลความสะอาดได้ดีเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นอันตรายอะไรนะครับเนาะหนึ่งเลยถ้าเรามีของเราเองใช้ของเราเองดูแลความสะอาดได้เรียบร้อยอันนี้ไม่มีปัญหานะครับก็สามารถใช้ได้แต่กรณีที่สองบางทีถ้าสมมติว่าเรามีการ ใช้ในการมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ใช้ sex toy อันเดียวกันเนี่ยหลายๆคนหรือบางคนเนี่ยยกตัวอย่างบางคนมีกลุ่มเซ็กส์แล้วแชร์ sex toy กันแบบนี้เนี่ยซึ่งเราไม่รู้ว่าใครมีโรคทางเพศสัมพันธ์อะไรหรือเปล่าตรงนี้มันมีความเสี่ยงในการติดเชื้อมากกว่านะครับเนาะแล้วก็จริงๆควรจะใช้ถุงยางอนามัยด้วยนะครับแต่ถ้าเราใช้คนเดียวเราจะไม่ใช้ถุงยางอันนี้ก็สามารถดูแลได้นะครับไม่ได้เป็นปัญหาอะไร การมีเซ็กซ์คืออะไรจริงๆเนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบนะครับมันไม่ใช่แค่การกระทำนะครับจริงๆโดยความเข้าใจของทุกคนจะเข้าใจว่าการมีเซ็กซ์คือการสอดใส่นั่นแหละแต่จริงๆก็พูดถึงการจูบการ oral sex การจับต้องอวัยวะเพศกันจริงๆก็มีส่วนด้วยว่ามันขึ้นอยู่กับอารมณ์และเรื่องของจิตใจด้วยนะถ้าสมมติว่าเราทำ action ใด action หนึ่งแล้วก็มีเรื่องของ sexual feeling เข้าไปด้วยเนี่ยจริงๆมันก็อาจจะนับเป็นเรื่องของการมีเซ็กซ์ได้แต่ถ้าเป็นการจูบการจับมืออะไรทั่วไปเช่นแบบอ่ะแม่ส่งลูกไปโรงเรียนจับมือกอดลูกอันนี้ก็ไม่ได้ถือเป็นการมีเซ็กส์นะครับก็อันนี้จริงๆมันเป็นปัจเจกแล้วแต่แต่ละคนเพราะฉะนั้นการมีเซ็กส์เนี่ยก็มันขึ้นอยู่กับอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกความต้องการด้วย จริงยา PrEP ยา PrEP มันเป็นยาที่ใช้ในการป้องกัน hiv ตอนนี้ hiv คือมันยังไม่มีวัคซีนแหละแต่มันมียากินป้องกันคือยา PrEP กับยา PrEP นั่นเองมันก็จะมีข้อแตกต่างตรงที่ยา PrEP หรือ PrEP Pre แปลว่าก่อนใช่ไหมครับก็คือเป็นยาที่เรากินก่อนที่จะไปมีเซ็กส์ไปมีเพศสัมพันธ์นั่นเองเพื่อป้องกันการติดเชื้อ hiv แต่ถ้าสมมุติว่าไม่ได้ทานยา PrEP นะครับแล้วก็เกิดสมมุติว่ามีถุงยางแตกถุงยางหลุดหรือว่าบางคนอาจจะมีเมาแล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงยางตรงนี้ก็อาจจะต้องกินยาป้องกันไวรัสฉุกเฉินนะครับก็คือยา PrEP นั่นเองเป็น post exposure ก็คือกินเพื่อป้องกันการติดเชื้อ hiv สรุปก็คือยา PrEP จะกินก่อนมีเซ็กส์ยา PEP กินฉุกเฉินหลังมีเซ็กส์นั่นเองครับ คำแนะนำที่ถูกต้องคือควรจะใช้ยา PrEP คู่กับถุงยางอยู่ดีเพราะว่าถุงยางเนี่ยจะช่วยป้องกันโรคอื่นๆนั่นเองการกินยา PrEP แล้วก็ไม่ได้ใช้ถุงยางเนี่ยจะกันได้แค่ hiv ตัวเดียวตัวอื่นจะยังมีความเสี่ยงอยู่นะครับเช่นซิฟิลิสหนองในเริมหูดหงอนไก่อะไรพวกนี้ครับ คนเคยได้ยิน hiv อยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็อันที่ต่อมาที่เจอบ่อยๆนะครับเรื่องของซิฟิลิสตอนนี้กำลังระบาดในหลายๆประเทศเลยนะครับรวมถึงประเทศไทยด้วยนะครับเนาะซึ่งซิฟิลิสบางคนเข้าใจว่าเป็นโรคหนองในจริงๆไม่ใช่นะครับมันคนละอันซิฟิลิสเป็นแบคทีเรียเหมือนกันแต่เป็นคนละตัวหนองในก็เป็นแบคทีเรียเหมือนกันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสามารถรักษาหายได้แล้วก็ต่อมาที่เจอได้เช่นพวกเริมพวกหูดหงอนไก่หูดข้าวสุกพวกนี้ก็จะเป็นเชื้อไวรัสตามมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นเชื้อแบคทีเรียอะไรจริงๆแบคทีเรียที่เป็นโรคทางเพศสัมพันธ์มีหลายตัวนะครับยกตัวอย่างที่เจอบ่อยอะซิฟิลิสนะครับหนองในก็จะมีเรื่องของ gonorrhea เดิมทีในอดีตเราจะเรียกว่าเป็นหนองในแท้นะครับแล้วก็พวกกลุ่มหนองในเทียมที่เจอบ่อยพวกคลาเมเดียนั่นเองนะครับนอกจากนั้นนอกจากกลุ่มแบคทีเรียก็จะมีพยาธิบางตัวเช่นพวกพยาธิช่องคลอดหรือว่าทริโคโมเนียซิสตัวนี้ก็เจอได้ในทั้งผู้ชายผู้หญิงบางคนเข้าใจว่าพยาธิช่องคลอดจะเจอในผู้หญิงอย่างเดียวจริงๆไม่ใช่นะครับติดในผู้ชายได้ด้วยเพียงแต่ว่าโอกาสที่จะมีอาการของผู้ชายจะน้อยกว่าผู้หญิงนั่นเองครับ หนึ่งอย่าเป็นคู่นอนบ่อยจะดีที่สุดนะครับหรืออันที่สองการใช้ถุงยางอนามัยนี้เป็น basic เลยถ้าใช้ได้จะดีมากนะครับอันที่สามก็จะมีที่ add on เข้ามาที่หมอพูดไปนี้คือเรื่องของยา PrEP ยา เพร็พอันที่สี่คือการฉีดวัคซีนป้องกันนั่นเองพยายามทำให้ได้ทุกอย่างก็จะดีนะครับ อ่าโอเคอันนี้เรื่องของโรคทางเพศสัมพันธ์หมอจะพูดรวมๆนะครับเนาะมันก็มีหลายโรคอันนี้เราต้องเข้าใจก่อนว่าบางโรคมันมีอาการบางโรคไม่มีอาการหรือบางโรคมันมีอาการเป็นระยะของมันนะครับและบางระยะก็ไม่มีอาการเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไม่มีอาการผิดปกติแล้วก็ยังสบายดีมันไม่ได้บอกว่าเราไม่มีอะไรนะครับเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในการจะรู้ว่าเรามีโรคทางเพศสัมพันธ์ไหมการตรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจเลือดการตรวจปัสสาวะตรวจช่องทางอื่นๆอะไรพวกนี้สามารถปรึกษาที่คลินิกหรือโรงพยาบาลปรึกษาคุณหมอได้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยมีอาการแล้วบางคนมีแผลบางคนมีไข้บางคนมีอาการตามระยะของโรคก็จะไปโรงพยาบาลก็จะรู้ตอนนั้นแต่ถ้าบางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองมีความเสี่ยงหรือว่ารู้สึกว่าไม่มั่นใจอยากจะไปตรวจต่อให้ไม่มีการผิดปกติอะไรพวกนี้ก็สามารถไปตรวจได้นะครับ